สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่ไอจะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าใครชอบสอดส่องชีวิตคุณ ไอจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะ เราจะมาเริ่มกันเลยกับไพ่สำรับแรก ถ้าปกคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามาอาจเป็นไปได้ว่ามีพลังงานของคุณอยู่ในนี้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณเสมอสำหรับการใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอถามไพ่สำหรับนี้หน่อย ใครแอบสอดส่องชีวิตของคุณเขา คนที่ชอบสอดส่องชีวิตของคุณเขามีพลังงานเป็นยังไง The Sun ว่างั้น คนมีชื่อเสียง คนที่มีความสุข <laughs> อยู่กับอ่างน้ำแล้วมีความสุขอย่างนี้ <laughs> ไม่หรอก เป็นพลังงานที่ อยู่กับ ไม่ได้อยู่กับผู้คนนะ คนคนนี้ อยู่กับ ความร่มเย็น ดอกบัว เขาน่าจะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ เขาน่าจะเป็นคนขี้ร้อน <laughs> คนคนนี้เป็นคนขี้ร้อนนะคะ ต้องอยู่กับอะไรเย็นๆอยู่ตลอดเวลา <laughs> แล้วก็เป็นคนเบิกบาน จิตเบิกบานข้างในอะจิตใจเบิกบานนะคะ อยู่คนเดียวก็ยิ้มได้นะ เลขหนึ่งเนี่ย มีอะไรเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับชีวิตเขาหรือเปล่า โอ้ ดูมีเบบีด้วยนะคะ มีเด็กน้อย มีทารกด้วยนะ เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ อาจจะนึกถึงคุณ หรือว่านึกถึงช่วงสมัยที่ เป็นเด็กน้อยหรือเปล่านะ บางทีอาจจะเคยเลี้ยงดูคุณมานะ พี่เลี้ยงคุณเป็นพี่คุณแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เขาเป็นคน ค่อนข้างโดดเด่นในสังคมเลยแหละนะคะ ก็มีคุณค่านะคะ ดูเป็นคนที่มีค่ามีราคา ดูเหมือนมีทรัพย์สมบัติเยอะด้วยนะคะ เวลาอยู่กับคุณเนี่ย บางทีเขาก็แอบซ่อนความรู้สึกอะไรบางอย่างไม่ให้คุณรู้เหมือนกันนะ แต่ให้รู้เสมอว่า เขามองว่า ตัวของเขาเองเนี่ย มีคุณค่าเวลาที่ได้ส่องได้มองคุณอะ ไม่รู้ทำไมคิดอย่างนั้นตัวเขาเองจริงๆเดอะซันเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมนะ แต่ว่า ความมีมูลค่าเนี่ยมันจะมีความหมาย ถ้ามันเป็นคำชมมาจากคุณมันจะล้ำค่ามากเลย เขาเป็นคนที่มี ความจะบอกว่าหลอกตัวเองมันก็ไม่ใช่อ่ะคือเขาเป็นคนที่ไม่ด้อยค่าตัวเองคนคนนี้จะไม่ชอบด้อยค่าตัวเอง ไม่ชอบ หน้ากากอะ วางมองอยู่เนี่ยไม่ชอบหน้ากาก ไม่ชอบใส่หน้ากากแล้วก็ไม่ชอบคนใส่หน้ากากแต่ก็แล้วแต่เนาะ มันห้ามกันไม่ได้แต่ว่าตัวของเขาเองนะไม่ชอบหน้ากาก เนี่ยชอบแอบสืบแอบส่องจริงๆด้วยนะคะ สืบส่อง จะแสวงหาความจริงหรือหาอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเลยแล้วเขาอ๋อความจริงนะคะส่องเพื่อหาความจริงอะไรสักอย่าง นะคะคุณเป็นอะไรทำไมเขาต้องหาความจริง คุณน่าจะเป็นคนที่มี power แหละนะคะ มี power โดยตัวของเขาเองก็เลยอยากติดตามอยากสอดส่องนะ ทำตัวลึกลับนะ อยากหาความจริงหาข้อมูลอะไรบางอย่าง บางทีอาจจะชอบอะไรที่แบบเกี่ยวกับสัจธรรมก็ได้นะ ชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ ช่วงนี้นะช่วงที่คุณเข้ามาเนี่ย เป็นพลังงานของคนเหมือนเสือติดปีกอะมี power จังเลยนะช่วงนี้ มี power ไม่ต้องไป นอกจากจะไม่ด้อยค่าตัวเองแล้วก็ดูเหมือนว่าเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองอีกนะ แต่ไม่ใช่ในลักษณะของหลงตัวเองหรอกนะ มีอำนาจเยอะจังเลยนะคะ มีทั้งเดอะซันด้วย เขาถามไพ่ สำหรับนี้สิว่า ลักษณะของคนที่ ชอบสอดส่องชีวิตคุณอะมีพลังงานแบบไหน แน่มีการจับมือกันด้วย สร้างความสมานฉันท์ ไม่อยากเป็นศัตรูที่ส่องเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นศัตรูหรอกนะ ไม่อยากเป็นศัตรู อยากจะมาแบบ แก้มาสานความสัมพันธ์นะคะ เหมือนหนีร้อนมาพึ่งเย็นเลยอะ ตั้งแต่เดอะซันละ ลักษณะเหมือนหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนาะ เป็นคนที่เก็บความลับเยอะเหมือนกันนะคนคนนี้ รู้อะไรเยอะนะ แล้วเป็นคนที่ ไม่ใช่คนขี้ขลาด ชอบการผจญภัยชอบพบปะคนใหม่ๆแต่ว่าคนสนิทจริงๆเนี่ยไม่เยอะหรอก ที่รู้จักกันจริงๆนะไม่เยอะนี่คือพลังงานของเขา สไตล์ของเขานะ อ๋อเป็นคนแบบนี้นี่เอง นะแอบ มองเธออยู่นะจ๊ะเธอทำอะไรอยู่เธอชอบเธอนี่เก่งนะทำงานเก่งจังเลย มีพลัง ฝ่ามืออรหันต์ด้วยหรือเปล่ามีแบบเบบีขึ้นมาไอ้แล้วนะ แล้วก็มีความว่างเปล่าความว่างเปล่า ตัวของเขาเองเนี่ย มีแก็บอายุต่างกันระหว่างคุณกับเขาเขาอาจจะเคยเป็น พี่เลี้ยงคุณหรือเปล่าสมัยเด็ก พลังงานของเขาเหมือนแสวงหาความเย็นจริงๆอ่ะ แอบสอดส่อง ชีวิตคุณนะพลังงานของเขาแล้วก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ดูเหมือนเขาก็มีลางสังหรณ์ด้วยนะ ลางสังหรณ์แม่นยำ เหมือนคนหนีร้อนมาพึ่งเย็นอ่ะเหมือนมาสอดส่องคุณ เพื่อบรรเทาทุกข์หรือเปล่าเดี๋ยวไม่ต้องไปดูพลังงานของคุณว่าจะไม่เช็คแล้วเชียว เขามาส่องคุณ เดี๋ยวขอล้างไพ่ ทีนี้ เอาเป็นว่าอยากถามว่า พอส่องคุณแล้วอะ พลังงานของคุณ ให้อะไรกับเขาทำให้เขารู้สึกยังไงเมื่อเขาส่องแล้วเนี่ยเขา รู้สึกยังไงเมื่อได้รับพลังงานจากคุณไอ้ไม่รู้นะว่าคุณมีพลังงานแบบไหน อยากไปอยู่ด้วยอย่างนี้เหรอ เตรียมเลยเนี่ยจัดกระเป๋า เตรียมเดินทางเห็นมาเจอพลังงานของคุณแล้วนะ หมายเลข2อยากอยู่ด้วยอยากไปหาอยากไปเยี่ยม นะ time to go เตรียมละ เตรียมโยกย้ายถ่ายเทเข้าของเครื่องใช้จะไปไหน คุณไปให้สัญญาไปรับปากอะไรเขาไว้หรือเปล่าว่าจะไปรับที่สถานีรถไฟนะ ชานชาลาไหนอ่ะ เจอพลังงานคุณแล้วก็ เหมือนเขาได้เรียนรู้อะไรจากคุณเลยนะส่องแล้วว่าได้อะไรเรียนรู้ได้จดนะเหมือนคนจดมุกอ่ะ <laughs> ได้รับพลังงานแบบนั้น มันได้ passion จากคุณอะ คุณต้องเป็นคนที่กระตือรือร้นแน่ๆเลยอะ มีความเป็นบุคคลน่ายกย่องอะน่าเอาเยี่ยงอย่าง พลังของคุณต้อง คือ energy เยอะเหลือเฟือต้องมีพลังความสร้างสรรค์แน่ๆ เขาเห็นพลังงานของคุณแล้วเขาเป็นยังไงบ้างเขารู้สึกยังไงแล้วก็ พลังงานของคุณทำให้เขาเป็นคนแบบไหน โอ้นี่ต้องเห็นไหมหนังสือขึ้นมาเลย คล้ายๆกับว่าต้องไปหาความรู้เพิ่มเติม ต้องไปเติมเลยนะคะ เหมือนยังขาดอยู่นะโอ้เดวิลขึ้นมา คุณต้องเซ็กซี่อ่ะ ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะจะเป็นเซ็กซี่ด้านความฉลาดก็ได้นะเดี๋ยวขยายให้ อ๋อมันทำให้เขา ฮึดมีลูกฮึดนะคะ Devil ในลักษณะนี้เลย แล้วก็ The World ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้เขาต้องเอาจริงกับชีวิตขึ้นมาเลยทีเดียวไม่เล่นนะไม่เล่นละ มันหาเส้นทางของตัวเองเจอแล้วอ่ะ มันเตรียมตัวนะ นี่นะคะได้พลังนี้จากคุณเลย พลังงานแบบมันน้อมปฏิบัติมันไม่ได้ เล่นๆนะ หาสถานที่ มีขึ้นมาอีกนะ เหมือนเกรงใจคุณด้วยแหละ เกรงใจ ในลักษณะของตัวของคุณเองน่าจะเป็นคนที่ มีความโดดเด่นทางด้านความสงบ ความ มีพื้นที่ส่วนตัว อยู่กับตัวเองคุยกับตัวเอง แล้วก็ทำให้เขาพลังเนี้ยทำให้เขารู้สึกเย็นจริงๆแต่ว่าอันเนี้ยคือมุ่งมั่นมุ่งมั่นอาจบางทีมันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามุ่งมั่นต้องไปในเส้นทางที่มันสนุกสนานร่าเริงตลอดแต่มันมีความเอาจริงแน่วแน่ มุ่งมั่นในด้านของการปฏิบัติจริง อย่างนี้ก็ได้ ก็ยังไม่จุใจอยู่ดี ขอดูพลังงานคุณหน่อยละกันนะ ว่าคุณมีพลังงานเป็นแบบไหน ขอดูพลังงานของคุณนะ ขอดูพลังงานของคุณที่ เอาเวลาที่เขาส่องแล้วที่เขาชื่นชอบอะที่มีผลนะ มีผลดีต่อชีวิตเขาอะก็คือเรามองแล้วเนาะว่าไพ่ที่ออกมาเนี่ยเขาส่องแล้วเขาได้อะไรที่แบบดีๆกลับไปมากมายเลย แต่ทีนี้มันยังไม่จุใจก็เลยอยากรู้ว่าไอ้พลังงานดีๆนั้นน่ะที่เขาชอบในตัวคุณน่ะ คืออะไร เอาการประสบความสำเร็จ ชัยชนะ พิชิตเป้าหมาย ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย เหมือนคนที่ ไม่มีอะไรเทียบทานได้ เหมือนเขายกคุณเป็นที่หนึ่ง เหมือนชนะใจเขาด้วยนะ แต่ว่ามันที่สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณคือมันคือการประสบความสำเร็จในชีวิตที่คุณมีเลยแหละ ที่เขาส่องแล้วเขารู้สึกที่พลังตรงนี้มันทำให้เขารู้สึก เป็น The Sun หรือเปล่า พลังงานตรงนี้มันทำให้เขารู้สึกเย็น รู้สึก เหมือนหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะ ได้เห็นความประสบความสำเร็จของคุณแล้วเหมือนเขาโล่งอ่ะ โอ้นั่นเห็นไหม คุณจำได้นะ เหมือนทำไมคุณกับเขามีความคล้ายกันตรงที่ไม่ชอบหน้ากาก ที่เขาชอบ จำได้ใช่ไหมคะว่าเขาไม่ชอบใส่หน้ากาก แล้วตัวคุณเองเวลาที่เขามาส่องสิ่งที่เขาประทับใจ ก็คือตัวคุณนะไม่ชอบใส่หน้ากากเหมือนกัน มันอาจจะคือมันคงไม่ได้แปลตรงตัวเนาะ ความมีค่าของคุณก็คือว่าการไม่ใส่หน้ากาก การไม่ยึดติดกับ มันอาจจะมีความทรัพย์สมบัติแพรวๆกองอยู่ตรงหน้า เราก็โอเค ก็เห็น วางไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะแปลอีกในนึงก็คือว่าฉัน มันเป็นแค่หน้ากากนะ ฉันไม่ใส่ เวลาที่ จังหวะชีวิตหรือว่าสถานการณ์หนึ่งฉันก็แค่หยิบมาใส่บางครั้ง แล้วคุณอะเป็นคนเหมือนอยู่ตรงกลางนะ วางตัวดี วางตัวเป็นกลางดี แฟร์ เข้าใจมนุษย์ เข้าใจสองฝั่งสองฝ่ายได้ดี เหมือนเป็นคน มีความชัดเจน ชัดเจนตรงที่ว่าไม่เอาใครเลยไม่อยู่ฝั่งไหนมุ่งประสบความสำเร็จอย่างเดียว อันนี้ถ้าทำงานนี่คือมุ่งเน้นเป้าหมายก็มีพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานบ้างนะแต่จะให้แบบเล่นเกมการเมืองเนี่ย คือเล่นไม่เป็นก็เลย เลือกคบทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่นกสองหัวนะเพราะว่าตัวคุณไม่ได้เอาไปเล่าต่อไงก็ไม่เป็นภัยทั้งสองฝั่งนะคะ เข้าใจอยู่ด้วยความเข้าใจว่านี่แหละหนอมนุษย์ แล้วก็น่าจะเก่ง โซเชียลเก่งมีเดียเก่งตัดต่อด้วยหรือเปล่านะ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงว้าวนี่พลังงานเนี้ยมิน่าคุณถึงได้แบบเหมือนเป็นที่พึ่งเขาเนาะเหมือนเขาหนีจากหนีเสือไม่ใช่มาป่าจระเข้นะหนีเสือเนี่ยมาเจอ บ่อน้ำนะคะบ่อน้ำที่ใสสะอาดน้ำตกเย็นฉ่ำเลย คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงอ่ะไพ่สำรับนี้ทีซิว่ายังไงนะคะ พลังงานไหนของคุณที่แผ่กระจายไปแล้วทำให้เขารู้สึกดีนะคะเขาถึงได้มีความสุขขนาดนั้นส่องแล้วมีความสุขแสดงว่าคุณต้องมีอะไรดีขอดูสิ่งดีๆสิ่งนั้นของคุณหน่อยโอ้ ชัดเจนมากนี่ไงมีความเบิร์น กล้าแกร่งแรงขยันแล้วก็ ชัดเจนนะเดี๋ยวรอขึ้นเนี่ยเหมือนแฟร์จริงๆนะคะมีความแฟร์ แรง คนจริง เป็นคนแบบเอาจริงมุ่งมั่น แล้วก็มีพลังแบบเนี้ยเหมือน นี่นี่เองนะคะพอคุณมีลักษณะแบบนี้คุณเห็นพลังงานจำพลังงานของคนนั้นได้ไหมเวลาที่เขามาส่องคุณแล้วเขารู้สึกเป็นแบบเนี้ย มีความเชื่อบางอย่างศรัทธาบางอย่างนะที่ในตัวคุณนะที่คุณทำได้จริงเกี่ยวกับศาสนาคุณน้อมปฏิบัติจริงแล้วก็ทำให้เห็นว่าโอ้ชีวิตมันก็แค่นี้แหละนะ พอเขาเห็นเขาก็ คุณเหมือนนักบวชเนาะแต่ประสบความสำเร็จในโลกมนุษย์ ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ด้วยนี่คุณไม่ชอบคุยเรื่องของคนอื่นนะเก็บความลับไว้ <laughs> เก็บความลับไว้เต็มเลยนะนี่ไงเหมือนสองฝั่งเนี่ยไงก็ประมาณว่า แต่ไม่ใช่เดอะแบกนะ มาเล่าให้คุณฟังเหมือนคุณก็ดีทั้งทุกสองฝ่ายคุณไม่ได้ทำให้สองฝ่ายทะเลาะกันแต่คุณรับฟังปัญหาทั้งสองฝ่ายลักษณะเหมือน เจ้านายอ่ะรับฟังปัญหาลูกน้องอ่ะใครเอาอะไรมาเล่าฟังอ้าวฟัง นายเอเข้ามาบอกนางบีเป็นอย่างนี้นะนางบีเขาบอกว่านายเอเป็นแบบนี้นะหาทางแก้ไขต่อไปหาจุดตรงกลาง คุณน่าจะต่างอย่างนี้หรือเปล่าที่เขาแบบได้ใจเขาอะ แล้วก็นี่ไงเครื่องยนต์กลไกเทคโนโลยีคุณก็ไม่น้อยหน้าใคร เขาจะสนใจด้านนี้ก็ได้จำได้ไหมที่จดนะที่ไอมองว่าจดมุกหรือเปล่าเงี้ยคุณน่าจะมีความรู้ความสามารถนะด้านนี้เขาว่าจะ จำนะคะน่ารักคุณเป็นคนที่น่ารักน่าอิจฉารู้ไหมน่าหวงแหน มีเสน่ห์ สิ่งนี้วางตัวดีนะคะอยู่ในเมืองก็ได้ นะคะอยู่ในเมืองเล่นดนตรีก็ได้ เก่งหลายด้านจังเลยคุณเขาก็เลยเพลิน <laughs> ส่องแล้วเพลินส่องแล้วไปไหน ส่องประมาณว่าคนที่หาแรงบันดาลใจดีๆให้กับชีวิตก็เลยมาสอดส่องคุณส่องแล้วได้พลังงานดีๆดีดีเลยแหละนะกลับไปแล้วก็ทำให้เขามีความมุ่งมั่นนะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากตัวคุณนะจุดเล็กๆจุดน้อยๆนะ เอาไปพัฒนาในชีวิตของตัวเองซะงั้นเขาเป็นคนฉลาดเนาะ เนี่ยไพ่บอกคุณคนประสบความสำเร็จดังนั้นเขาต้องมาหาทริคอะไรเล็กน้อยๆนะที่มันแมทช์เขาที่เขาสามารถเอาไป adapt ได้ในชีวิต เขารู้สึกยังไงในตัวคุณ ถามไพ่ทาโร่หน่อยสิเขารู้สึกยังไงในตัวคุณ สี่ถ้วยเจ็ดถ้วย10ถ้วย มันมีความรู้สึกว่า เขารู้สึก อยากที่จะทำนู่นนี่นั่นได้หลายๆอย่างเหมือนคุณจังเลยอะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีความสามารถเหมือนคุณเขาก็เลยเซ็งอะ ดูเห็นคุณมีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายเห็นคุณมีความสามารถหลายด้านก็อยากจะลองทำบ้าง แต่พอ มาเป็นตัวเองแล้วก็ไม่เอาอะดูดีกว่าดูเฉยๆดีกว่า ดูแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว10ถ้วยอะแค่มองคุณ ได้ทำนู่นนี่นั่นก็มีความสุขอะเหมือนกับแอบแค่ส่องดู ดูคุณทำก็มีความสุขแล้วถ้าจะให้เขา เหมือนคนยื่นเอาไหมล่ะ ทำลองทำดูสิคนที่บ้านเขาอาจจะ support ก็ได้ก็เห็นโปรเจกต์คุณเฮ้ยคุณซื้ออะไรมาประกอบเองอย่างเงี้ย เขาก็พอมีทุนบ้างนะคะ มีคนเสนอมาเอาไหมล่ะเอาไปลองประกอบดูไหมเขาบอกไม่อ่ะ คงจะออกมาคนละอย่างอย่างที่คุณทำหรือเปล่าแค่นี้ดีกว่าแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว The Empress สองถ้วย หัวหน้าคุณหรือเปล่าหัวหน้าคุณมองคุณอยู่หรือเปล่า ผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงในบ้านนะคะคนที่มีพระคุณกับคุณนะคะ เขารักคุณด้วยนะสองถ้วยเคยดูแลนะ เคยดูแลกันไม่น่าล่ะที่ไอเห็นแบบเด็กเบบีทารกคุณแม่คุณหรือเปล่านะคะทำไมต้องแอบส่องอ่ะคุณแม่ แม่ไม่ต้องแอบส่องแต่ไพ่เวลาที่ไอเปิดสำหรับนี้นะจะเหนียวเหนียวหนืดหนืดนิดนึงแม่คุณน่าจะเป็นคนปากหนักหรือเปล่าไม่ค่อยชมคุณเท่าไหร่ ชมยากนะคุณแม่คุณหรือเปล่า รู้สึกรักรู้สึกภูมิใจนะคะ สองแล้วก็รู้สึกภูมิใจ วนไปสองวนไปวนมาอยู่นั่นแหละนะ <laughs> ไงใช่ไหมเคยเด็ด นั่งเด็ดผักเด็ดอะไรผักผลไม้ด้วยกันไหมล่ะเนี่ยจะมีลักษณะแบบนั้นตัวเขาเลยแหละ คิดถึงนะคะแต่ตอนนี้เหมือนเขา ช่วงที่คุณเข้ามาดูอยู่เหมือนเขาออกไปข้างนอกหรือไม่ก็ กำลังหลับอยู่หรือ คุยกันเสร็จเขาก็เหมือนกับ ไม่ออนไลน์แล้วอะเหมือนดู มาส่องอาจจะเป็นโซเชียลด้านไหนก็ได้แต่ว่าเขา เหมือนพักละไม่ดูเหมือนจะไปซื้อของแล้วออกเข้ามาใหม่ก็ได้แบบนั้นก็ได้เช่นกัน นะคะ คนที่สองหลักสองแล้วเขารู้สึก พอได้ในสิ่งที่เขารู้สึกได้ปล่อยวางนะแต่สิ่งที่ได้เนี่ยได้ความว่างเปล่าได้ความปล่อยวางได้มันมีความสุขเห็นแล้วมีความสุขนะคะรู้สึกภูมิใจในตัวเองนะ เขา รู้สึกว่า ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะเขาถึงแบบ จะทำอะไรก็ได้จะไปเที่ยวไหนจะไปไหนก็ได้คุณไม่น่าห่วงแล้ว เขารู้สึกแบบนั้นรู้สึกว่าคุณน่ะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างจังเลย เก่งสองเหรียญเนี่ยโหได้เนี่ยเก่ง เขาอยากจะบอกอะไรคุณไหมอะ ในใจของเขา ไพ่พระ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอให้เข้มแข็ง อดทนเข้มแข็ง มีความรู้ความสามารถการศึกษาขวนขวายต่อไปนะลูกเรียนจบแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่จะหยุดศึกษาหาความรู้นะ ถ้าเป็นคุณแม่คุณนะ ก็มีอะไรอยากจะบอกอยู่นะ อยากจะพูดอยากจะคุยอยู่ กลางมือแล้ว อย่าต้องมีเรื่องอะไรอยากเล่าหรือเปล่า เหมือนคนในอดีต เหมือน เพื่อนบ้านอะไรเงี้ย ชอบเข้ามา ทำความรู้จักซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อขนมมาให้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า อยากบอกอยากพูดอยากคุยอยู่นะเนี่ยลักษณะ นอนไม่หลับเหรอเป็นห่วงเรื่องอะไร บอกอะไรเกี่ยวกับคนคิดถึงอะสิ เพื่อนบ้านเนี่ยน่าจะตัดไปก่อนเนาะเอาเป็นประเด็นตรงที่คุณดีกว่าไอ้มองว่าคิดถึงนะ คิดถึงคุณ คนบางคนเนี่ยมีการเอาชนะกันนะคะแต่ก็คิดถึงอยู่ดีนะมาส่อง ถ้าเป็นในด้านของเขาอาจจะถ้าเขาจะพูดนะอยากจะพูดนะถ้าเป็นเรื่องราวของคนอื่นก็คือเรื่องราวของ เพื่อนของเขาหรือเปล่าเพื่อนของเขาหรือคนที่เขารู้จัก เหมือนเม้ามอยค่ะอยากจะเม้ามอยกับคุณ <laughs> อยากจะเม้ามอย ก็เป็นคนดีนะถ้าอยากจะบอกเนาะเข้มแข็งดีเก่งนะอยากจะบอกแต่ว่าคนปากหนัก ก็เขาก็ชอบในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ High Priestess เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็อยู่ในทางโลกและทางทำได้ดีนะเยี่ยมยอดเลยล่ะ แล้วก็อยากคุยกับคุณคุยเม้ามอยอยากเม้ามอยด้วย คุณว่างหรือเปล่าล่ะก็เห็นโฮงสองเหรียญอยู่นะ นั่นคือสิ่งอยากบอก รู้สึกดีอะค่ะแล้วคุณเก่งเป็นมองว่าคุณเป็นคนเก่งด้วย เก่งเก่งเก่งชนะอุปสรรคทุกสิ่งเลยนะคะแล้วก็คิงเหรียญนะแสดงว่าคุณเป็นคนที่ deal business ได้เก่งด้วย เก็บตังค์แล้วก็ทำธุรกิจนะเหมือนต้องทำธุรกิจด้วยนะคนที่ได้คิงเหรียญไม่น่าจะ มีประสบความสำเร็จแค่ออมอย่างเดียวน่าจะลงทุนอะไรบางอย่างหรือไม่ก็นำความรู้ความสามารถตัวเองไปต่อยอดเพื่อที่จะให้ได้แบบ หลายหลายด้านอะทางเงินสะพัดหลายด้าน เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะทั้งการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ